สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ กับป้าแก้วพาหลอน วันนี้ดิฉันจะมาเล่าเรื่องนี้ให้ฟังค่ะ เรื่องอาถรรพ์วังเก่าพระตำหนักของ พระองค์ เจ้าหญิงอัพภันตรีปชานะคะ ตำหนัก ตึกเขียวตำหนักอาถรรพ์ของพระองค์เจ้าหญิงอัพภันตรีปชา พระองค์เจ้าหญิงเป็นพระราชธิดาในรัชกาลที่ห้านะคะ กับเจ้าจอมมารดาแส ตำหนักสองชั้นที่มีต้นปรามสองต้นโดดเด่นอยู่ด้านหน้า ยามค่ำคืนมีเสียงลมพัดกิ่งใบไหวซู่ซ่าน่าวังเวงใจนะคะ เดี๋ยวมีเสียงผู้หญิงร้องไห้กลางดึก เล่นน้ำพลางหยอกล้อกันเกลียวกราวนะคะ แต่เมื่อชวนกันออกไปดูก็ไม่เห็นมีอะไรเลย แถมบางคืนไฟสว่างโร่ขึ้นที่ชั้นบนของตึกนะคะ ทั้งที่ตัดไฟไปนมไปนานแล้ว ตำนานแห่งนี้ ตำหนักแห่งนี้นะคะ มีตำนาน ลี้ลับเล่าร่ำลือว่ามีอาถรรพ์และเฮี้ยนจัด เรื่องมีอยู่ครั้งหนึ่งมีคนงานและชาวบ้านที่อยู่ใกล้ข้างตำหนักนะคะ มักจะได้ยินเสียงผู้หญิงร้องไห้ดังมาจากตำหนักในช่วงกลางดึกทุกๆคืน พวกชาวบ้านสงสัยที่มาของเสียงจึงพา กันไปดูก็ไม่เห็นมีใครทั้งๆที่ก็รู้อยู่ว่าตำหนักเนี้ยถูกปิดตายมานานแล้วไม่มีใครอยู่ในนั้น บางคนเคยเห็นเด็กผมจุกนุ่งโจงกระเบนสีแดงนะคะ นั่งยิงฟันขาว ให้เห็นอีก มีชาวบ้านหลายคนเคยได้ยินเสียงดนตรีไทยอันไพเราะสนอ หูนะคะ อันแสนจะเยือกเย็น เป็นเพลงไทยเดิมโบราณดังลอดออกมาจากพระตำหนัก นี้บ่อยๆนะคะ เรื่องใหญ่สุดของความเฮี้ยนพระตำหนักนี้เมื่อครั้งหนึ่งมีคนงานขี้เมาไปนอนหลับในพระตำหนักชั้นล่างใกล้ๆกับพระฉายาลักษณ์ของพระองค์เจ้าหญิงนะคะ ปรากฏว่าวันรุ่งขึ้น ชายคนนี้กลายเป็นศพ สาเหตุการตายไม่มีใครทราบว่าเกิดอะไรขึ้นกับเขา คนงานบางคนยังเคยเล่าให้ฟังว่า เคยเห็นหญิงสาวแต่งชุดไทยห่มสบายแดงเดินอยู่หน้าตำหนักนะคะ พอเธอรู้ว่ามีคนมองอยู่ก็หันมายิ้มแสยะเยือกเย็นให้ เล่นเอาคนงานคนนั้นถึงกับเข่าอ่อนพนมมือไหว้ตัวสั่นนะคะ เช้าวันรุ่งขึ้นก็จับไข้หัวโกรน รีบเก็บเสื้อผ้าเพ่นหนีไม่แทบไม่ทันนะคะ แม้แต่เงินค่าแรง ก็ไม่เอา ส่วนตำหนักของ พระองค์เจ้าหญิงอภันตรีประชาผู้เป็นพระราชธิดาไตพระไทย จะมีโครงการจัดตั้งหอสมุด เพื่อให้ความรู้และความบันเทิงแก่ประชาชนทั่วไป ต่อมาได้บูรณะซ่อมแซมตำหนักทั้งสองให้เรียบร้อยแข็งแรงก่อนจะนำมาใช้ประโยชน์ตามจุดมุ่งหมายต่อไป ระหว่างการบูรณะตำหนักเก่าแก่ทั้งสองนั้นก็เกิดเรื่องที่ชวนให้ขนลุกโดยไม่คาดฝันอุบัติขึ้น โดยเฉพาะตำหนักของพระองค์เจ้าหญิงอภันตีประชานะคะ มีเรื่องราวประหลาดที่ทำให้ผู้พบเห็นขนหัวลุกขนพอง ขวัญนี้ดีฝ่อไปตามๆกัน ความหวาดหวั่นของบรรดาคนงานทำให้การบูรณะตำหนักทั้งสองสะดุดคลุกคลัก จนถึงขั้นหยุดชะงักเพราะไม่กล้าทำงานต่อไปบ้าง ลาออกไปบ้างเนื่องจากสุดจะทนต่อความสยดสยองที่พบเห็น ร่ำลือกันปากต่อปากว่าเป็นเพราะอาถรรพ์สุดเฮี้ยนของวังเก่าเกือบร้อยปีนะคะ วันดีคืนดีก็มีคนงานได้ยินเสียงผู้หญิงร้องไห้สะอึกสะดื้อสะอื้นกลางตำหนัก เล่นเอาต้องคลุมโปงตัวสั่นเทาเป็นลูกนกต้องลม ใครจะมาร้องห่มร้องไห้บนตำหนักร้างๆดึกๆดื่นๆถ้าไม่ใช่ผีนะคะ บางคนก็ได้ยินเสียงสาวๆเล่นน้ำพางหยอกล้อกันสนุกสนานเสียงหัวเราะคิกคักคิกคัก มาจากหน้าตำหนัก คนงานใจกล้าชักชวนกันไปดู ให้รู้ว่าเป็นอะไรกันแน่ แต่ก็ไม่เห็นใครเลยแม้แต่คนเดียว แถมที่พื้นที่ไม่เปียกน้ำอีกต่างหาก ค่ำหนึ่ง ลูกคนงานหายไปทำให้พ่อแม่ออกตามหาจนไปพบที่ข้างตำหนักร่มครึ้มกำลังหัวเราะร่วนสนุกสนานหายใจหอบถี่คล้ายเหน็ดเหนื่อยเต็มประดา ถามเข้าก็ได้ความว่าหนูกำลังเล่นกับเพื่อนใหม่ค่ะ เป็นเด็กผมจุก นั่นไง นั่นไง มันยืนยิ้มอยู่นั่นไงใกล้ๆพ่อแม่นั่นล่ะ พ่อแม่หันไปดูก็ไม่เห็นมีอะไรได้แต่ร้องวีดว่ายกระตูหูนะคะ แล้วก็จวน จูงแขนลูกจ้ำอ้าวกับห้องพักคนงานกำชับว่าอย่าไปเล่นที่นั่นเด็ดขาด ลูกชายย้อนถามว่าทำไมล่ะ ก็หนูวิ่งเล่นกับไอ้จุกมาตั้งหลายวันแล้ว คืนหนึ่งจู่ๆบนตำหนักมืดครึ้มก็เกิดแสงสว่างจ้าขึ้นมานะคะ พวกคนงานก็พากันไปดูให้รู้แน่ว่าเกิดอะไรขึ้น ตำหนักเนี่ยตัดไฟมาตั้งนานแล้ว ต่างคนต่างมองสบตากันอ่ะ ชายแปลกหน้ากลุ่มหนึ่งนุ่งผ้าเตี่ยวกำลังล้อมวงกินเหล้ากันอยู่ข้างฝาหันมายิ้มกว้างแต่ในตาแดงจ้า เสียงร้องเอะอะโวยวายดังลั่นตำหนักเมื่อบรรดาคนงานเพ่นกระเจิง กระโดดลงมาแทบขาหักไปตามๆกัน คนงานหลายๆคนถึงกับเก็บข้าวเก็บของเก็บเสื้อผ้าโบกมืออำลางานไปหางานใหม่ทำนะคะ อ้างว่าลูกเต้ายังเล็กไม่อยากช็อกตายคาที่เพราะโดนผีหลอก คนงานที่เหลือก็กะกะกลัวกลัวทำงานให้ ตำหนักทั้งสองล่าช้าทำให้งานนั้นล่าช้าลงสำหรับพระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้า อัพพันตรีประชาเป็นพระเจ้าลูกเธอในพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาจุฬาลงกรณพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าและเจ้าจอมมารดาแสโรจนดิษฐ์เป็น ธิดาของพระยาอัพพันตรีกามาดิษฐ์และขัวยายบาง ประสูติเมื่อวันพฤหัส เดือนสิบสองขึ้นแปดค่ำปีฉลูเอกศกจศสองหนึ่งห้าหนึ่งตรงกับวันที่สามสิบเอ็ดตุลาคมสองพันสี่ร้อยสามสิบสอง พระเจ้า บรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าอัพพันตรีประชาได้ประชวรพระโรคไตประมาณยี่สิบห้าปี มีพระอาการหนักบ้างเบาบ้างตลอดมาขั้นถึงเดือนเมษายนพศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ดก็เริ่มมีพระอาการมากขึ้นในเดือนพฤศจิกายนปีเดียวกันก็มีพระอาการประชวรไข้หวัดใหญ่และการอักเสบที่พระทนและพระศอเข้าผสม พระอาการทางไตก็กำเริบขึ้นโดยลำดับจนเป็นเหตุสิ้นพระชนม์ในรัชกาลที่เจ็ดเมื่อวันอาทิตย์ เดือนสี่ขึ้นห้าค่ำปีละกาเบญจศกจศหนึ่งสองเก้าห้าตรงกับ วันที่สิบแปดกุมภาพันธ์สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด พระชนมายุ สี่สิบห้าพรรษา ปัจจุบันพระตำหนักองค์เจ้าหญิงอัพพันตรีประชาแห่งใหม่ถูกบูรณะให้เป็นหอสมุดการเมืองเปิดให้ประชาชนทั่วไปได้เข้าศึกษาอ่านหนังสือหาความรู้และใช้เป็นที่ทำการพรรคชาติไทยในปัจจุบันนะคะขอบคุณที่มาจากชมรมประวัติศาสตร์สยาม วันนี้ดิฉันขอจบเรื่องเล่าเรื่องนี้แค่นี้เดี๋ยววันหลังมีเรื่องไหนใหม่ๆดิฉันจะมาเล่าอีกนะคะ สวัสดีค่ะ